อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นะคะ วันนี้เราเจอกันอีกแล้วนะคะ กับโอลี สูตรดี สามารถต่อยอด รายได้นะคะวันนี้เช่นเคยค่ะ ที่ได้เกริ่นเอาไว้แล้วนะคะ เบื้องต้นหน้าเพจนะ วันนี้ได้จะมาทำเป็นเมนูยอดฮิต เมนูแสนอร่อยที่หาทานกัน ได้อย่างแพร่หลาย แต่น้อยนักที่จะ ทำเป็นน้อยนักที่จะรู้สูตรนะคะ เรามาเริ่มทำแป้งก่อน ในระหว่างที่เราทำแป้งเนี่ยเดี๋ยวเราได้ระหว่างที่เราพักแป้งเราก็จะมาทำตัวไส้กันนะคะ
อันนี้น้ำเย็นนะคะ
โอเคนะคะ ใส่ลงไปเลยจ้า
หมดเลยนะ
หมดเลยหมดเลย โอเคนะคะคนไปเลยเดี๋ยวพี่เดชทำพี่เดช เป็นไข่นะคะ ตัวนี้เป็นไข่
ใส่ไข่ด้วยเหรอคะ
ใช้วันนี้เราจะใช้สูตรใส่ไข่ แล้วก็ต่อไป เป็นน้ำตาลนะคะ น้ำตาล
น้ำตาล
เกลือค่ะ โอเค นวดเลยค่ะเราจะใช้นวดมือนะคะ ใครมีเครื่องนวดแป้งที่บ้านสามารถใช้ได้นะคะ ไม่มีอะไรมากเลยค่ะ แป้ง น้ำ เกลือ น้ำตาล ไข่ แค่นี้เองค่ะ ทำตามได้เลย ขอใช้มือนะคะ เพื่อความรวดเร็วนะคะ ขอใช้มือนะคะ โอเคนะปั่น
เราต้องปั่นละเอียดแค่ไหนคะพี่เดะ
ละเอียดถ้าหากว่ามี5ระดับ ขอระดับที่3 กลางๆระดับกลางเลยค่ะ
ขอระดับที่3
ตัวนี้นะคะคือต้นหอมนะคะ ได้ขออนุญาตซอยนะคะ ได้ขออนุญาตซอยนะคะ ตัวรากเขาเราไม่เอานะคะกะ ตัวรากเขาเราไม่เอานะคะ เราทิ้งไปนะคะ เด็ดล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะเด็ดล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ ซอยละเอียดเลยนะ ซอยละเอียดเลยค่ะ ซอยละเอียดยิบเลย นี่ค่ะเราก็เทผสมลงไปเลย
บิสมิลลาห์
เราเทลงไปเลย เราผสมเข้ากันเลยกับไก่ กับไก่แล้วก็ต้นผักกาดขาวที่เราบดละเอียดเมื่อสักครู่นะคะ แค่นี้เองเนาะ แค่นี้เองแล้วก็ที่เหลือเราก็ปรุงนะคะ เราก็ปรุง เราปรุงเราใส่อะไรบ้าง เราใส่อะไรบ้างเอ่ย เนี่ยค่ะ เกลือนะคะ
เท่าไหร่คะพี่เดะ
เกลือเนี่ย ประมาณ2ช้อนชานะคะ เกลือ2ช้อนชา น้ำตาลทรายแดงก็ได้ทรายขาวก็ได้ ในสูตรเนี่ยประมาณสัก10ช้อนโต๊ะเขาก็จะออกหวาน จะออกหวานนะคะ แล้วก็ ตัวนี้เป็นน้ำมันหอยนะคะ ตัวนี้น้ำมันหอยจะใส่เยอะหน่อยนะคะ น้ำมันหอยจะใส่เยอะหน่อย แค่นี้เองง่ายๆตัวไส้ ใช่ไหม
โอเค
เนี่ยค่ะไส้เขาจะง่ายๆแค่นี้เองนะคะกะกะ เสร็จ เรามาทำตัวแป้ง ขั้นตอนที่2กันเลยนะคะ เราใช้เป็นแป้งโดนะคะเพื่อไม่ให้ตัวแป้งของเราเนี่ยติดกันนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะได้มาประมาณนี้ ตัวแป้ง เขาจะประมาณนี้เขาจะนิ่มๆ
อันนี้ได้ไหมคะ
พอถือเขาก็จะยืดๆอย่างนี้นะคะเขาจะไม่แข็งเห็นไหมเขาจะยืดลงมาประมาณนี้ได้
มีตัวนี้ด้วยนะ มีตัวนี้ด้วยนะ มีตัวนี้ด้วย
อันนี้ก็ได้ที่ตัดแป้งดีกว่า นะคะ เขาก็จะประมาณนี้เนาะเสร็จทีนี้เนี่ย ได้จะแบ่ง แป้ง เพื่อที่จะทำลูกเล็กๆแล้วก็คลึง จะประมาณนี้ค่ะ วิธีที่น้องหน้าทำอยู่นี้นะคะมันไม่ใช่เป็นการคลึงบัวลอยมันก็คือการทำแป้งโดก็คือเป็นการไล่ลมนะคะเนี่ยค่ะเราก็ดูไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าประมาณกิโลนึงเนี่ยจะได้ขนมประมาณ100 กว่าลูก
ว้าว
ได้ทำนะคะทำเกี๊ยวซ่า ครั้งละ200-300 ลูกได้นั่งคลึงอย่างเงี้ยค่ะนั่งคลึงทีละลูกทีละลูก แล้วคิดดู ว่าจะไม่ให้อร่อยได้ยังไง เพราะทำสดน่ะ นี่ไงกะเห็นไหมความบางของแป้งกะเห็นไหมอเดเห็นไหมความบางของแป้ง เนี่ยมันอยู่ที่การละลายแป้งมันอยู่ในการส่วนผสมแป้ง มันไม่ได้ยากแต่แค่เราไม่ทราบ การจับจีบขนม เกี๊ยวซ่า นะคะ นะคะ นี่ค่ะตัวไส้ นะคะเราใส่จุกๆไปเลยค่ะเพราะว่าเราทำกิน เราไม่ได้ทำขายนะคะเอาให้อิ่มไปเลยนะคะ
ทำขายพี่เดะก็ให้จุกๆค่ะ
เราทำขายให้เหมือนกับเราทำกิน เพราะว่าคนที่กินคือพี่น้องของเรา ไส้ประมาณนี้เลยนะคะ ไส้ประมาณนี้เยอะไหมจุกไหมแน่นไหมดูกันเอาเอง วิธีจับจีบนะคะ ตรงกลางก่อนเราจับตรงกลางปุ๊บเราก็พับ ถ้าคนที่เป็นงานฝีมือที่ชอบเย็บปักถักร้อยเนี่ยไม่น่าจะยาก พับเข้าหา แกนกลาง พับเข้าหาแกนกลางด้านเดียวนะคะด้านที่อยู่ ฝั่งเดียวกับเราแล้วก็พอเราพับเราก็บีบให้ตัวปลายแป้งเนี่ยค่ะติดกัน แล้วก็เป็นอันว่าเสร็จค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เหมือนในรูปโปรไฟล์หรือเปล่าเอ่ย วันนี้เนี่ย เราจะมาใช้กระทะสองด้านโอลี เราจะมาใช้กระทะสองด้านโอลีในการทอดนะคะตัวนี้เลย กระทะสองด้านโอลีเราจะใช้ด้านเรียบนะคะเราจะใช้ด้านเรียบเราไม่ใช้ด้านย่างเราไม่ใช้เราใช้ด้านเรียบใช้ด้านเรียบด้านเดียวนะคะเพราะว่าตัวคุณสมบัติของเกี๊ยวซ่าเนี่ยเขาต้องการความร้อนที่ระอุอบอ้าว เขาไม่เชิงกับอบเขาไม่เชิงกับทอดเขาไม่เชิงกับนึ่งเขาเรียกว่าทอดน้ำเขาจะใช้ทั้งหมดกระบวนการทอดนึ่งต้ม ซึ่ง กระทะใบไหนหน้าที่มีความสามารถ ในการทำแบบนี้ได้ แน่นอนค่ะต้องยกให้นาง ต้องยกให้นางเลยนะคะตัวนี้เลย กระทะสองด้าน by โอลีนะคะแล้วก็เวลาเราเรียงเนี่ย เราจะเรียงอย่างนี้นะคะ เราจะเรียงให้ก้นของเขาเนี่ยอยู่ด้านล่าง ไม่นานค่ะไม่นานจริงๆอินชาอัลลอฮ์เราจะมาทอดกับกระทะสองด้านนี้ ไม่นานรับรองได้เลยรับรองได้เลยไม่นานอินชาอัลลอฮ์ แล้วขนมออกมาสวยด้วยออกมาน่าทานด้วยวิธีการต่อไปคือการราดน้ำมันนะคะ ประมาณ1ช้อน2ช้อนโต๊ะ3ช้อนโต๊ะนะคะ เราจะใส่น้ำลงไปเลย เราจะใส่น้ำไป จนถึงครึ่งหนึ่งของตัวเกี๊ยวซ่าอย่างนี้นะคะใส่ไปเลยค่ะ เทไปเลยนะคะ เทไปเลยประมาณนี้นะคะ แล้วปิดฝา แล้วจุดแก๊สทันทีเลยค่ะ บิสมิลลาห์
นี่น้ำมันแห้งแบบนี้นะคะตอนนี้มันเหลือน้ำมันด้านล่างแล้วนะคะมันก็จะทำการตัวน้ำมันเนี่ยจะทำการทอดก้นมันให้ด้านนิดหนึ่งโอเค รออีกสักครู่นับ1ถึง50แล้วทุกคนจะได้ทานกับผลลัพธ์นี่มันจะกรอบเหลืองทองเป็นจักรพรรดินะคะมันจะกรอบเหลืองทองแบบนี้
อย่างนี้นะคะ
นะคะ เราใช้แก๊สเพียงนิดเดียวเมื่อมันสุกน้ำหมดแล้วเราปิดแก๊สแล้วให้มันทำงานกระบวนการของมันเองน้ำมันก็จะหายทอดก้นนะคะ
สวยมาก
เดี๋ยวจะทำการชิมให้ดูแล้วก็เดี๋ยวขอสูตรน้ำจิ้มด้วยนะพี่เดนะ
ได้ค่ะเดี๋ยวจะเกี๊ยวซ่าเนี่ยเขาจะกินคู่กับกะหล่ำปีซอยละเอียดนะคะ เขาจะกินคู่กับกะหล่ำปีเขาจะชูรสชาติของเขา ในตัวไก่เขามีผักแล้ว แต่เราก็จะกินแยกอีกครั้งหนึ่งเขาจะให้สัมผัสที่ดีมากเราต้องกินกับกะหล่ำปีนะคะแล้วก็ผักกาดหอม เดี๋ยวได้จะจัดจานให้ดูนะคะเวลาเราจัดจานเกี๊ยวซ่าเนี่ย
พี่เดชจะทำการจัดจานแล้วค่ะ
นะคะ เราจะหั่นออกอย่างเงี้ย เราจะโชว์ก้นเขานะคะ จะโชว์ก้นเขานะคะ เราไม่ต้องซีเรียสว่าหน้าเขาจะยุบดั้งเขาจะหักนะคะเราไม่ต้องซีเรียส เพราะว่าตัวเกี๊ยวซ่าเนี่ยเขาจะโชว์ก้นนะคะ เราทอดกับกระทะโอลีก้นเราสวยมาก น่ากินไหมเอ่ยน่ากินไหมเอ่ย
ได้ไหมคะ
วันนี้เราผิดพลาดอะไรประการใดต้องขออัฟไว้ด้วยนะคะ
ขอมาอัพด้วยค่ะ
วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ฮิตอฟิกวันฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์